ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามนุษย์เรามักจะเป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้น มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะด้วยปัญหา เศรษฐกิจ
Now, while the U K is struggling to get inflation under control, China's economy is suffering from the opposite.
ปัญหาชีวิต และอีกต่างๆมากมาย มันล้วนมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของมนุษย์เราทั้งสิ้น แต่โรคนี้มันเกิดจากอะไร ทำไมสมัยก่อนเราไม่เคยรู้จักมันเลย หรือโรคนี้มันเป็นแค่จินตนาการทางความคิดเท่านั้นวันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้ จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโลกนี้ให้มากขึ้น ทุกคนจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อใครมีคนในครอบครัวที่กำลังเผชิญโรคนี้อยู่ ก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วยค่ะโรคซึมเศร้า หรือที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้า เป็นโรคทางจิตเวชที่พบบ่อย เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ที่มีชื่อว่าเซโรโทนินมีปริมาณลดลง ทำให้มันมีผลกระทบต่อสภาพทางอารมณ์โดยตรงค่ะ ผู้เป็นโรคนี้จะมีความหดหู่ หรือสูญเสียความสุขไป อาการซึมเศร้ามันสามารถส่งผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิต รวมถึงความสัมพันธ์กับครอบครัว เพื่อน และอาจเป็นผลที่นำไปสู่ปัญหาที่โรงเรียนและที่ทำงานได้ด้วยค่ะอาการซึมเศร้าสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกช่วงทุกวัยเลย แต่คนที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงมากหน่อย ก็จะเป็นคนที่เคยมีชีวิตผ่านการถูกทารุณกรรม การสูญเสียอย่างรุนแรง หรือเหตุการณ์ตึงเครียดอื่นๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นตัวกระตุ้นนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงจะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าผู้ชายด้วยนะคะ เพราะใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้หญิงก็คือสตรีมีครรภ์และสตรีที่เพิ่งคลอดบุตรนั่นเองค่ะสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือจะมีผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายมากกว่า เจ็ดแสน รายทุกปีจากประชากรทั่วโลก และการฆ่าตัวตายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสี่ในกลุ่มอายุ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ปีเลยล่ะค่ะ แม้ว่าจะมีการรักษาโรคทางจิตที่ทราบกันดีว่ามีประสิทธิภาพมากๆ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็มองว่าการรักษาโรคแบบนี้มันมีราคาค่อนข้างสูงสำหรับประชาชนทั่วไปอะนะคะมันจึงทำให้พวกเขาปล่อยเรื่องนี้ให้เลยผ่านไป จนทำให้มีอาการรุนแรงขึ้น และคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ปัญหานี้นี่แหละค่ะ ที่มันอาจจะทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้เข้าถึงการรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งจริงๆแล้วโรคนี้มันก็มีมานานมากแล้ว เพียงแค่พวกเราไม่เคยได้ยิน หรือทำความรู้จักกับโรคนี้เองต่างหากค่ะก็อย่างว่าในสมัยนั้นเทคโนโลยีมันก็ยังไม่ได้รวดเร็วว่องไว หรือสามารถตีแผ่ได้ไกลเหมือนในปัจจุบันนี้นี่คะ มาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคงอยากจะถามแล้วว่า แล้วไอ้อาการซึมเศร้ามันเป็นยังไงล่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวคุณเองจะต้องเป็นคนช่างสังเกตก่อนค่ะ สังเกตในที่นี้คือ สังเกตตัวเอง เพื่อน หรือคนในครอบครัวก่อนค่ะ เราจะได้ปฏิบัติตัวกับคนที่กำลังเป็นโรคนี้ได้อย่างถูกต้อง ในช่วงภาวะซึมเศร้าเนี่ย ผู้ป่วยจะมีอารมณ์หดหู่ รู้สึกเศร้า หงุดหงิด ว่างเปล่า แล้วก็รู้สึกสูญเสียความสุขไป บางคนก็มีความรู้สึกผิดมากเกินไป หรือด้อยคุณค่าในตนเอง รู้สึกสิ้นหวังกับชีวิต มีความคิดเกี่ยวกับการตาย หรือการฆ่าตัวตาย นอนไม่หลับ รู้สึกเหนื่อย ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรอีกต่อไป ช่วงภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็นหลายช่วงค่ะ ตั้งแต่อาการเล็กน้อย ปานกลาง ไปจนถึงขั้นรุนแรงเลย ฉะนั้นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นประจำ แอนแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการเบื้องต้นก่อนจะดีกว่านะคะ ไม่เป็นก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าเป็นขึ้นมาเราจะได้รักษากันอย่างทันท่วงทีนะคะ แนวทางการรักษาสำหรับโรคซึมเศร้าจะมีหลายวิธีเลย ตั้งแต่การรักษาทางจิตและการใช้ยา คนที่เป็นภาวะซึมเศร้าขั้นแรก แพทย์จะยังไม่มีการใช้ยาหรอกค่ะ คุณหมออาจจะใช้วิธีบำบัดพูดคุยซะมากกว่า แต่เขาจะไปใช้ยาในคนที่เป็นขั้นปานกลาง ไปจนถึงขั้นรุนแรงค่ะ การบำบัดทางจิตวิทยาจะสามารถสอนวิธีคิด รับมือ หรือสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นในรูปแบบใหม่ๆเอาง่ายๆ คือเขาจะบำบัดให้เรามีความคิดที่เป็นพลังบวกมากขึ้นนั่นแหละค่ะ อ้าว แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วล่ะ จะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรได้บ้าง อันดับแรก คุณต้องพยายามหาทำกิจกรรมที่คุณเคยชอบ หรือลองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ สอง คุณต้องพยายามมีความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว ในกรณีนี้แอดแนะนำให้เป็นคนใกล้ตัวก่อนนะคะ คุณจะได้ไม่รู้สึกตึงเครียดจนเกินไปสาม ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินระยะสั้นๆ หรือจะเดินเล่น ขยับร่างกายบ้าง ก็ยังดีกว่าการนอนจมความรู้สึกหม่นในใจนะคะ สี่ ควรหลีกเลี่ยง หรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอย่าใช้ยาผิดกฎหมาย เพราะมันอาจทำให้ภาวะซึมเศร้าแย่ลงได้ค่ะ ห้า ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่แอดพูดไปทั้งหมดนั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย คุณควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ อย่าปล่อยให้ความคิดลบๆของตัวเอง มันครอบงำจิตใจ ก่อให้เกิดความคิดแย่ๆขึ้นมานะคะ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนมากมายที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่เหมือนกัน เอาชนะมันให้ได้นะคะ แอดเอาใจช่วย และสำหรับคนที่ต้องอยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าล่ะ จะต้องทำตัวยังไงดี คนกลุ่มนี้จะไม่สามารถหลุดพ้นความรู้สึกหดหู่ที่เกิดขึ้นในใจไปได้ง่ายๆ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่คนเป็นซึมเศร้าจะมีการทำร้ายร่างกาย หรืออาจจะหงุดหงิดโวยวายด้วยความโกรธขึ้นมาก็เป็นได้ สิ่งที่เราทำได้คือการให้กำลังใจ พูดแต่สิ่งดีๆ พาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไปเที่ยว พักผ่อน ทำให้เขาสบายใจ แอดขอยกประโยคตัวอย่างง่ายๆ ที่สามารถเอาไว้พูดคุยกับคนเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ เช่น หนึ่ง เธอไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เธอยังมีฉันอยู่ตรงนี้ เราจะมาพยายามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะ สอง ถ้ามันจะช่วยเธอได้ บอกเรามาได้เลยนะ ว่าอยากให้เราทำอะไร สาม แม้ว่าตัวฉันจะไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดว่าเธอรู้สึกยังไง แต่ฉันก็ห่วงใยและอยากจะมีส่วนช่วยให้เธอผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะ นี่ก็เป็นเพียงประโยคตัวอย่างที่แอดเอามาฝากนะคะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ และแอดก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำให้ทุกคนได้รู้จักและเรียนรู้โรคนี้ได้มากขึ้นนะคะ และอย่าลืมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็มากดไลค์กดติดตามให้แอดบ้างนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ